สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูแมวอีกนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะพูดถึงการบวกและประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ การหาผลบวก การหาผลบวกคืออะไร การหาผลบวกก็คือจำนวนสองจำนวนมารวมกันแล้ว หาจำนวนทั้งหมดด้วยการนับ การนับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะคะ มาดูตัวอย่างของครูแมวเลยนะคะ สมมุติว่าครูแมวมีมังคุดอยู่สามผล หนึ่ง สอง สาม นะครูแมวไปซื้อมาเพิ่ม นะครูแมวไปซื้อมาเพิ่มอีกสี่ผล นะเนี่ยตอนนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะเอาสองกลุ่มอันนี้นะคะคือสามกับสี่ ว่ามันเป็นเท่าไหร่ นักเรียนก็นับต่อไปเลยนะคะสามนับต่ออีกสี่ก็เป็น สี่ ห้า หก และเจ็ด ดังนั้นผลบวกของ จำนวนสองจำนวนนี้ก็คือ เจ็ด สาม เพิ่มอีกสี่เท่ากับเจ็ดนะคะะเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่าอันนี้ครูแมวมีลูกแมวนะคะทั้งหมด หกตัวนะคะลูกแมวหกตัวเขียนเป็น จำนวนแทนสัญลักษณ์คือเลขอาราบิกเลขหกนะคะ แล้วก็ครูแมวก็ไปได้เพิ่มสุนัขมานะคะ อีกสี่ตัว อ่า นะนักเรียนลองนับสิคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้คือลูกแมวนะคะส่วนลูกสุนัขก็หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสุนัขมีสี่ตัว อ่าครูแมวอยากรู้ว่าครูแมวมีสุนัข และลูกแมวรวมกันหรือลูกแมวกับสุนัขรวมกันเป็นจำนวนเท่าไหร่นักเรียนก็นับต่อเลยค่ะจากหกนับต่ออีกสี่ หกก็เป็นเจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ พอจากนั้นผลลัพธ์ของอันนี้ก็คือ สิบซึ่งจะเขียนได้ว่า หกเพิ่มอีกสี่รวมเป็นสิบนะคะหกเพิ่มอีกสี่รวมเป็นสิบนะคะเรามาดูต่อนะคะ ครูแมวมีลูกบอลสามลูก เขียนแทนจำนวนแล้วด้วยเลขสาม แล้วก็มีตุ๊กตาของเล่นอีกสองตัว ก็เลยเป็นสามรวมกับสองเราเขียนเป็นประโยคได้ว่าสามรวมกับสองนะแต่เรามารู้ที่ว่า สามรวมกับสองก็ได้เท่ากับห้าแต่นี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ สัญลักษณ์การบวกก็จะเขียนได้ว่า สาม บวก สอง เท่ากับห้า สามบวกสองเท่ากับห้านะคะ คำว่ารวมอันนี้ก็คือแทนสัญลักษณ์ของเครื่องหมายบวกนะคะเป็นก็คือเท่ากับนักเรียนสังเกตต่อไปนะคะเรามาดูภาพต่อไปนะคะ อันนี้ครูแมวให้เป็นโจทย์นะคะ มีไข่ในตะกร้าหกฟอง เก็บมาเพิ่มอีกสามฟอง เป็นไข่ทั้งหมดนะนักเรียนมาช่วยครูนับซิว่า เราจะมีไข่กันทั้งหมดเท่าไหร่ นะคะไข่ในตะกร้านะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าไข่ในตะกร้าหกฟอง เพิ่มอีกสาม หกแล้วก็เจ็ด แปดและเป็นเก้านะคะ หกกับสามรวมกันก็จะได้เป็นเก้าอ่า เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกก็จะได้เป็น หกบวกสามเท่ากับเก้า หก บวกสามเท่ากับเก้า หกตัวนี้ก็มาจากไข่ในตะกร้า สามตัวนี้ก็มาจากไข่ที่ครูแมวไปเก็บมาเพิ่มอีกสามฟองใช่ไหมคะดังนั้นก็เลยจะได้เป็นหกบวกสามนะคะอ่าต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไป ขวดน้ำสี่ใบ ไปเก็บเพิ่มมาอีกสามใบ เป็นขวดน้ำเท่าไหร่อ่านักเรียนดูรูปภาพนะคะ อ่ารูปภาพแรกหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้คือแทนจำนวน เลขสี่นะคะ อ่าต่อไปภาพอีกกลุ่มหนึ่งหนึ่ง สอง สามภาพอันนี้ก็คือแทนจำนวนเลขสามมาสามกับสี่ อ่าเราอยากรู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่เราก็นับต่อเลยค่ะสี่แล้วนับต่อไปอีกสาม สี่แล้วก็เป็นห้า หก เจ็ดดังนั้น ประโยคสัญลักษณ์ของการบวกก็จะเขียนได้ว่า สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด นะ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด สี่ตัวนี้ก็มาจากจำนวนนี้นะคะจำนวนขวดสี่ใบ บวกก็คือการที่เราเก็บมาเพิ่ม นะคำว่าเพิ่มก็คือบวก สามตัวนี้ก็คือไปเก็บมาอีกสามนะคะคือแทนสัญลักษณ์ รูปขวดน้ำตรงนี้นะคะสามอ่าเท่ากับก็คือทั้งหมดอ่าเราจะรวมเป็นเท่าไหร่เท่ากับอันนี้ก็คือเป็นทั้งหมดก็คือเจ็ดดังนั้นครูแมวก็จะมีขวดทั้งหมดเจ็ดใบนะคะก็คือสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะคะอ่าลองไปดูกันต่อสิคะ อ่า รอบนี้มาทดสอบความเข้าใจในการเขียนประโยคสัญลักษณ์ของเด็กๆว่าจะทำได้ไหมอาลองดูนะคะ ไปตะลุยกันเลยอ่าครูแมวให้ ประโยคเป็นว่า สามรวมกับหนึ่งเป็นสี่ และ สองรวมกับห้าเป็นเจ็ด นักเรียนจะเขียนเป็นในรูปแบบของประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ลองคิดดูซิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้ไหม ครูคิดว่านักเรียนต้องทำได้อยู่แล้วอ่าไปดูกันเลยนะคะอ่า สามรวมกับหนึ่งก็เขียนได้ว่าสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นะคะ สามรวมก็คือบวก อ่า หนึ่งก็เอามาตรงนี้นะคะเป็นก็คือเท่ากับผลรวมก็คือเลขสี่นะคะสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ส่วนสองรวมกับห้าเป็นเจ็ดเราเขียนได้อย่างไรเราดูกันเลย อ้าวมาแล้วก็เขียนได้ว่าสอง บวกห้าเท่ากับเจ็ด สองก็คือเลขตัวหน้านะคะ บวกก็คือคำว่ารวม ห้าก็คือตัวเลขตัวหลังนะคะเท่ากับก็คือแทนมาจากคำว่าเป็นเจ็ดก็คือผลลัพธ์ของ จำนวนสองจำนวนที่รวมกันแล้วนะคะสรุปได้ว่าประโยคสัญลักษณ์ของการบวกก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะเรานักเรียนคิดว่าง่ายไหมคะ ถ้าง่ายเราไปทำแบบฝึกหัดต่อกันเลยนะคะวันนี้ครูแมวก็ ไว้แค่นี้นะคะไว้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ